ไอ้เชี่ยมึงรู้ไหมว่ากว่าจะมาเป็นไทยเหมือนทุกวันเนี้ยแม่งต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะเว้ยเดี๋ยววันนี้กูจะมาเล่าให้ฟังบรรพบุรุษไทยเนี่ยเคยอยู่ทางตอนใต้ของจีนกลุ่มไตไตลาวไตขาวแล้วก็ไตดำด้วยนะเว้ยพวกเขาเนี่ยอพยพลงมาสู่สุวรรณภูมิเมื่อราวศตวรรษที่หกถึงสิบเอ็ดไทยเนี่ยเริ่มตั้งอาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรแรกเลยแล้วก็ใช้ภาษาไทยเป็นราชการแม่งโคตรตึงอ่ะตามด้วยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ทุกยุคเนี่ยสืบทอดเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย รัชกาลที่ห้าเนี่ยเคยปฏิรูปการปกครองกฎหมายไทยได้ก้าวสู่ยุคโมเดิร์นแล้วก็ปรับตัวให้ทันโลกโดยไม่เสียเอกลักษณ์ของชาติด้วย ปี สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยไทยเริ่มเปลี่ยนระบบการปกครองและปรับตัวเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยแต่ก็ยังต้องรักษาอัตลักษณ์ของไทยเอาไว้ไทยเนี่ยเคยผ่านทั้งสงครามโลกสงครามเย็นเศรษฐกิจพัฒนาและปัญหาสังคมยุคใหม่แต่ไทยก็ยังคงยืนหยัดและรักษาเอกลักษณ์ของชาติเอาไว้ได้ ถ้าพวกมึงเป็นคนไทยกดใจด้วย